เอ็มอืมเนี่ยพี่น้องนี่ ป้าเป็นกำการกันเลยเนาะ หกหน่วยบ่บ่อนนี่ ค่ะขนาด สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน มื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้อง มาเก็บหอยโข่งเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง น้ำเต็มไหหน้าเลยพี่น้อง หอยก็สิออกมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าน้ำท่วมไหหน้านะ ฝนตกแห้งอีหลีพี่น้องเมื่อวานนี่ เทจากจาก ตอนเช้าๆพี่น้องบรรยากาศตามทุ่งนา แดดบ่ทันออกเนาะ แต่มื้อนี้ท้องฟ้ากะ โปรดโปร่งอยู่พี่น้องเลย เบิ่งน้ำพี่น้องขาวจักจาดเลย มาลุ้นมาชมกันพี่น้องว่าสปินสิมานอยู่บ่ สิมานหอยโข่งอยู่บ่ แต่เห็นเด็กๆเก็บอยู่ให้หน้าพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนาเนาะ อู้สะออนน้ำเด้พี่น้อง สะออนน้ำ ไก่สิได้ดำไห้ดำนาอะไรได้พี่น้อง คนดีขนาดปีนี้ ตกตั้งแต่เดือนเมษา มีนาเมษาพี่น้องฝนตก ตกมาเรื่อยๆ นี่เขาเจอเลยพี่น้องเดินมาก็เจอเลยพี่น้องเอ้ย นี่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  นี่มันอยู่จังสี่พี่น้อง นี่มันอยู่จังสี่เนาะ เดินมาก็เจอเลย แต่ห้อยหน่วยบ่ใหญ่เนาะเห็นเนาะ ห้อยหน่วยน้อย เพราะยามแล้งนี่ มันที่เขากักพี่น้องเอ้ยมันเขาไปอยู่ในหู ถึงเดือนหกฝนตกเพิ่นก็สิออกมาพี่น้อง หอยนี่บ่มีตายเด้พี่น้องเอ้ย คือแบบเขากัก เขาไปอยู่ในหู ถึงฤดูอัน หน้าฝนเพิ่นก็สิออกมา บ้านสปินน่ะเอิ้น เอิ้นว่าหอยโข่งเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นหอยโข่ง แต่ละบ้านละบอนก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่คนละอันคนละแนวนะพี่น้องกับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็สิแบบนึง มามาเจอน้องการน้องออมน้องเอมนะพี่น้องเพิ่นก็มาเก็บหอยคือกัน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ป้าโกโกว่าบ่นะ โกโกว่าก็มาเก็บหอยน้องเอม แต่ตามไหหน้าแหละพี่น้องเอ้ย เออตะเวนกำลังสิขึ้นน้ำเพียงเนาะ หาดุดหาส้มกันพี่น้อง หาอยู่หากิน ฝนตกมาก็มาเก็บหอย ว้าวพี่น้อง
หอย
มันคือออกมางามแท้นี่ป้าโถพี่น้อง
หกหน่วย
ป้า หกง่อยผู้ เอาเก็บเลยบาทนี่ป้าโถพี่น้อง ป้าโถมีอีกบ่เบิ่งดูหมองน้ำไหลเนาะมันมักมีอยู่หมองน้ำไหลเนาะ โอ้โห เบิ่งดูทางนี้ก็ขู่น้องการน่ะ ป้าได้บักหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่น เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็เลยมาน ป้ากะของใหญ่นะหลายบ่ผู้ของใหญ่นี่ ฮะ เปิดให้ป้ามึงดูฮะ ฮะ ได้น้อยเดียว ใส่ เออได้หลายเติบเพิ่นก็ได้ กูก็ว่าน้อย น้องกันมาเห็นหอยแล้วพี่น้อง ใส่น้องกัน โอ้ย นี่เด้พี่น้อง เอาออกมาน้องกัน
สองหน่วย
สองบ่ อ๋อมันเขามันกำลังสีออกมาเนาะ เอาเอานี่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 เห็นนี่แหละพี่น้อง มันไต่ออกมาเหลือมันจิ เจ๊กหน่อย
สอง
สองอีเลยอ้าโธ่ มันมันพี่น้องมัน โอ้ย น้ำให้หน้าเต็มเลยพี่น้องเลย ขาว เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ น้องออมพ่อแล้วว่าสั้น ใส่น้องออม อืม น้องการพ่ออีกแล้ว นี่พี่น้องกำลัง พูน้ำขึ้นมาเนาะ เก็บเอาน้องการ อืม นั่น
พี่หนึ่ง
สามสี่หน่วย โอ้ มานมานมาน เด็กๆหากินมานพี่น้องเลย มาเบิ่งบนน้ำไหลนี่ เคยมี นี่เด้เจอแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ของน้ำไหลนี่นะ นี่นี่ นี่สองหน่วยเนาะ นี่เนาะ น้องการเจออีกแล้ว มึงดูน้องการจากหน่วย
หน่วยเดียว
หมูยังสะนี่อุ้ยหมูมันออกมาเนาะ หมูมันออกมา เอานี่ได้นี่ได้นี่ได้
นี่เด้นี่
เอา จักหน่วย ป้าจะมาหน่วยใหญ่แท้น่ะ
สอง
สองบ่เอาใช้ เป็นหมุงเลยพี่น้องนั่นน่ะ สองหน่วยเนาะ โอ้ยมันกำลังออกมา หาเบิ่งดีๆว้ายผู้อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวพุ่นมันพูอยู่พุ่น
มันผู้ขึ้นมานี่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  นี่ นี่ อ้าวนี่ได้นี่ได้น้องกันน้องกัน มันหมุนอยู่น้ำป่าไม้นี่ สองหน่วยเนาะ
เดิน หมักมี
นอกมีน้ำผุ่มหยาเนาะ อืม หาเบิ่งดีๆน้องออมน้องเอ็ม มันไม่อยากเห็นมันอยู่ในผุ่มหยา อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ยฮะ ว่าบ่แม่น <laughs> จังหมาพี่ช้าง คือหอยนี่ มันหลีอยู่นี่ได้นี่ได้ตายยังงอมอยู่นี่ได้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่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  นี่ รุ่นไปทำการพี่น้องนี่นะหมุงมันออกมาโอ้ย
ป้าเขาเห็น
ใส่น้องออมเห็นแหละเบิ้ง ใส่น้องออม โอ้น้องออมก็ตาดีได้ ใส่จำเบิ่งดูลูก นั่น ออมก็ตาดีคือกัน มีบ่น้องออมเอ็ม มีบ่ลูก ปาติโทษนะอีหยังนะ ใส่มาให้ป้ามึงดูค่ะ ป้าติโทษเพิ่นว่า อ้าน้องออมกับน้องเอ็มกับพ่อคือกัน จักหน่วย อ่าเป็นหมุงอยู่ จักหน่วยลูก สี่หาหน่วยหมองเดียว โอ้ เด็กๆนี่มานแท้เว้ย อืม นี่ เดินมามาเจออีปูนะพี่น้องเนาะ นี่ตัวแม่ซ้ำ ตัวบักใหญ่ เดินมาเจอมันไต่อยู่นะพี่น้องเนาะ นี่ นี่กำลังไต่นะพี่น้อง ห้อยหน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง นี่นี่ หน่วยหน่อยนะพี่น้องเนาะสองหน่วย มันเป็นคุยคุยนี่คุยยังน้องกองเอ็มน้องการ คุยอ๋อคุยหมักขี้ห้อย คุยห้อย หมักขี้ห้อย จักหน่วยนี่สอง มันเป็นคุยคุยอยู่พี่น้องเลยนั่นนะ กำลังขี่ออกมาเนาะ
ได้มันยังบ่ทันออกมานะมันเป็น ได้มันคอยกดออกมานะ เป็นหูเลย
อันนี้พี่น้องเป็นลำลามอยู่เก็บเอาน้องกัน เก็บหน่วย
หกหน่วย
หกหน่วยพอ อ่าทางนี้ก็มีด้วยพี่น้องนี่นี่นี่ ป้าน้องกัน
แปดหน่วยพอดีสองบอท
แปดในหม่องเดียวนี่ เออมันอยู่ในพงหญ้าเนาะ คักคักคัก ไต่ขึ้นมาเลย หน่วยหน่อยนะพี่น้อง
หกหน่วยพอเลยเนาะ
แต่หน่วยหน่อยเนาะ การเจออีกแล้ววะสัน ใช่อู้มันเป็นควยออกมาเนาะ จากหน่วยนี่มึงลูก ป้าใช่มาหน่วยใหญ่แท้นะ
สองหน่วยติดกัน
สองหน่วยติดกัน หน่วยน้อยหน่วยหนึ่ง หมวนและแบบนี้เนาะ แล้วปิ่นเจอแต่หน่วยน้อยๆ น้องการเจอหั่นนะพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนมึงนี้น่ะ จักหน่วยน้องกันนี่
เจ็ดแปดหน่วย
เจ็ดเป็นหน่วยพุ่นเนาะอ่ะเก็บเอาเลย อืม ค่ะขนาดเลย มันอยู่ในหมองน้ำไหลนะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำไหลแล้วมันสิลายพี่น้อง ปาดมวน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  อันนี้มันก่อนกันอยู่พี่น้องนี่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 
เป็นความกลาง
อ่า
ยุบ ยุบเออ
ป้าดพี่น้องพักขะแยงเลยนะพี่น้อง สมงามแท้อันนี้นะ ปุ้ยมันถือฝนมันแห่งงามเนาะพี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้โหแม่ไม่ได้นี่พี่น้อง ป้าดสะออนผักอีแยงเด้ ต้นบักใหญ่บักใหญ่ ป้าดโถ เขียวๆนะแม่นบ่ได้พี่น้องผู้แม่นบ่เลยนะ ป้าดสะออน หอมหอม เดินผ่านก็หอมเนาะเฮาซูนมันเด้ หอมขนาดเลยพี่น้อง สะออนผักอีแยง ป้าดพี่น้อง เป็นก้อนๆกันอยู่ไหม ป้าน้องน้องการว่าหาหกหน่วย บ่อนน้ำไหลเพิ่นว่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน อ้าวนี่ก็มีหมองน้ำไหลนี่พี่น้องนี่นี่ นี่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  น้ำไหลแห้งแห้ง
ก็มีประมาณสิบหน่วย
โอ้โหย หมองน้ำไหลนี่พี่น้อง มันหมักอยู่หมองน้ำไหล หมักนี่ พาไปเบิ่งน้ำนองการกับเพิ่นว่า บ่อนน้ำไหลเป็นกันก้อนกันอยู่
พี่ยายไปแถวพี่
แม่นเบิดบ่น่ะ
แม่นพี่
ป๊อดพี่น้อง โพดโพขาขนาดเลย อืมอันนี้มันน้อยเนาะนี่น่ะบ่เอามันอย่ามันน้อยแห้ง เอาแต่ชังชีนี่ โอ้โห อืม เอาเก็บเอาน้องกัน ป๊าดแต่ห้อยหน่วยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหน้องกันเก็บเอาพูน่ะ เป็นกำก้อนกันอยู่ ในในในเหงาน่ะ ตกลงไปแล้วบ่
เอาเลย
อ้าโต
เอามาบอก
ว้าพี่น้อง ก้อนก้อนกันอยู่นี่ก็ได้ ท่านี่ก็มีโอ้โห ขาเอ็ม อืมเนี่ยพี่น้องนี่ ว้าเป็นกำก้อนกันเลยเนาะ หกหน่วยบ่บ่นี่ ค่ะขนาดโอ้ย เจออีกแล้ว อือหือ นี่จะมาเบิ่งบอลน้ำไหลนะพี่น้องเนาะมันเคยมีได้หมองน้ำไหล อุ้ยมีอีหลีพี่น้อง อุ้ยน้องการผูกกับกาบอยู่ในหมองไหลน้ำไหลนะน้องการอย่าพูด นี่พี่น้องนี่ ก้อนกันอยู่ อืม ก็คือขากแท้นี่ บ่อนเดียวนี่เป็นซิป เอาน้องการยื้อดูค่ะจังหน่วยนะฮะนะ
หน่อยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งบ่ มองดูแถวนี่มองน้ำไหลนี่ มันหมักอยู่ได้ ขากอลี เบิ่งน้ำในไหหน้านะพี่น้อง
ที่จะถูกไป
น้ำลายอีหลี เจออีกแล้ว หน่วยใหญ่ๆเลย นี่ หน่วยใหญ่แห้งอะไรนี่ น้องการกับวัดเจอหน่วยนึงมาสั่น ใส่น้องการ นี่ เดินมาพอมาเจอเป็นก่อนกันอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่าเดินมาเจอมันเขาเบาอยู่พี่น้อง อืมค่ะค่ะ หน่วยเดียวเนาะเป็นหมุงเลยพี่น้องเลย โอ้เริ่มมันอีกแล้วพี่น้อง แล้วข้างนี้ก็มีไต่งอมๆอยู่ นี่ น้องการเจิมเขากักกำลังสิออกมา อ่ะน้องการ จังหน่อยเนาะ
หน่วยเดียว
หน่อยเดียววะ อืม บานนี้สิกลับเลยนะพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งของของโกโกวานี่น้องเอม <laughs> เพิ่นก็ได้หลายเต๋อพี่น้อง ป้าน้องการคือหมานแท้นี่หมานทั้งอีปูหมานทั้งหอย เบิ่งของสปินมานี่ แน่สปินก็ได้หลายเต๋อพี่น้องเอ้ย พอกินอยู่ดอกเนาะโอ้ยม่วนขนาดเลย เป็นไงเด็กๆเก็บหอยม่วนบ่
ม่วนม่วน
ม่วน
ฮะโกโกวาหน่อยนี่หมานได้เพิ่นก็ได้ น้องน้องการน้องออมน้องเอมเนาะไปแหละพี่น้องพอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี สบายด
สบายดี
ี